สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวเป้ลูกอีสานครับ มื้อนี้ฝนตกฟ้ารินๆ นี่แหละพี่น้อง ยู้ปุ๋ยไปหว่านกันครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศตอนทางไปนาเด้อครับ ทางบ่ดีหลายพี่น้องเอ้ย เอารถมอไซค์มาบ่ได้ มันมื่น ทีแรกว่าสิเอาอันปุ๋ยใส่มอไซค์มาแล้วทางมันมื่นโพด ก็เลยได้เอาใส่รถเกวียนมาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศโลดบัดนี้ โอ้ย หวัดก็เป็นเด้พี่น้อง บ่ทันเซาหวัดอยู่ พุ้นครับข้างทาง เบิ่งบรรยากาศรินหมดมื้อพี่น้อง บ่หุง ซุ่มซื่อๆ ครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ พุ้นครับ ข้าวงามบ่ เขียวขจีบ่ อันนี้ข้าวเพิ่นเด้ บ่แม่นข้าวเจ้าของ อันนี้ทางไปนานะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน้าคนไปหว่านปุ๋ยนะครับพี่น้อง เหลียแต่ตาพี่น้อง ฮีดีหลาย หายใจก็สิบ่ออก พี่ครับ ปานนินจา คุณพี่น้องไป อยู่ไปเฮา มาผู้เดียวครับมื้อนี้ โอ้ย ทางมีแต่ขี้ตม ทางมีแต่ขี้ตมนะครับ ขี้ตมภาษาอีสาน ภาษาไทยเรียกว่าขี้โคลนนะครับ ไปพี่น้อง พี่น้องครับ ตอนนี้พาพี่น้องไปหว่านปุ๋ยอยู่นานะครับ โอ้ เบิ่งเสื้อพี่น้อง เสื้อขาดเด้อครับ เสื้อดีบ่ใส่มาหว่านปุ๋ยเด้อครับ ต้องใส่เสื้อขาดมา ตอนนี้กำลังยู้เกวียนไปนาไปหว่านปุ๋ยครับ ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน โอ้ ฝนตกพอรินๆ นี่แหละพี่น้อง ไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่ง หวัดก็บ่ทันเซา แต่ก็ต้องมาหว่านครับ บ่มีคนเฮ็ด เฮ็ดเองเด้อครับ ปีนี้นา จากหนุ่มกรุงเทพฯ พี่น้อง จากหนุ่มกรุงเทพฯ มาเป็นหนุ่มบ้านนา เคยได้เงินเดือนมื้อหนึ่งมาเฮ็ดนาเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ลองเบิ่งพี่น้อง ฮอดนาแล้วครับ ฮอดนาแล้วครับ ก็สิหว่านให้มันแล้ว บ่มาหลายดอก เอามาถุงเดียว ซื้อมาเจ็ดกระสอบ <coughs> นี่ฮอดนาบ่าวเป้แล้วพี่น้อง มาฮอดปุ๊บก็เอาอันนี้ขึ้นก่อน เอาเข่งฮั้ว เข่งฮั้วขึ้นก่อนนะครับ เอาไม้ออกก่อนนะครับ ของอิหยังนู่นนี่ไหม โอ้ย ไปพี่น้อง เข้าไป ถึงนาแล้ว นี่ อันนี้เป็นนาบ่าวเป้ครับพี่น้อง บ่ทันหว่านปุ๋ยเด้อครับนี่ อันนี้ before ถ้าเบิ่งเด้อ ผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง ถ้าหว่านแล้วสีเขียวเหี่ยวๆ ขึ้นแล้วพี่น้องเบิ่ง ไปพี่น้อง บ่าวเป้หว่านปุ๋ยกันเด้อครับ กะสิบ่ได้ตั้งกล้องถ่ายให้เห็นหว่านปุ๋ยเด้บัดนี้ เพราะว่าบ่ได้เอาขากล้องมาพี่น้อง ย้านฝนฟ้าฮ้องก็เลยมาแต่โตเลย เดี๋ยวบ่าวเป้หว่านปุ๋ยกันนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มากดติดตาม กด Subscribe ให้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปให้บ่าวเป้ลูกอีสานด้วยนะครับ พี่น้องไปเอาจานมาแล้วครับ เดี๋ยวสิตักปุ๋ยใส่คุไปหว่านได้บัดนี้ ครับ หว่านผู้เดียวเลยพี่น้อง ถุงหนึ่งเลย เอาเข้าไปครับ ปาดเม็ดปุ๋ยคืองามแท้ เป็นตาแซ่บแท้ เอ้ย พี่น้อง มันขาวจานผ่านอยู่ ปาดเขาเจ้าฟอกสีจั่งใดว่าปุ๋ยนี่แหม คืองามแท้ เอาเฮีย ตักหม้อได้ดอก คุณพี่น้อง งามคัก ตักใส่แล้วก็จะไปหว่านนะครับพี่น้อง โอ้ย เหี่ยหลายเม็ดแล้ว ถ่ายคลิปผู้เดียวพี่น้อง บ่มีคนถ่ายให้เด้อครับ ไปพี่น้องไปหว่านครับบัดนี้ โอ้ ตั้งกล้องได้บัดนี้ ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่ง บ่มี โอ้ พี่น้องหาหม่องตั้งกล้องก่อนเด้อครับ พี่น้องครับ หว่านปุ๋ยผ่านไปเกือบ 2 ชั่วโมงครึ่งพี่น้อง เสร็จแล้วครับ ได้ 2 ไฮ่พี่น้อง เมื่อยหลาย ทั้งหลกหญ้าไปนำพี่ครับ หลกหญ้าไปนำ โอ้ เมื่อยหลายพี่น้อง พุ้น ฝนก็มาแล้วครับ ฝนมืดมาแล้วพี่น้อง สิเข้าบ้านแล้วครับ พุ้น สิทักกลับบ้านทันบ่บุ เอา คือเป็นมัวๆ พุ้นพี่น้อง สิกลับบ้านทันบ่ครับ พุ้น ฝนมาแล้ว เอาไว้แค่นี้เลยเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเป้ลูกอีสานเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ